เรื่องเช้าเลยนะ
สวัสดีครับผมช่างวิชิตนะครับ วันนี้จะพามาดูอาการเสียของเครื่องโทรศัพท์อนาล็อกรุ่น เอ ที สี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้คืออาการเสียสัญญาณเข้ายกหูไม่มีสัญญาณนะครับ
เมืองไทยยังไม่มีข่าวเมืองนอกข่าวดังที่หาย
เดี๋ยวมาดู ภายในกันครับผมว่าอะไรมันเสียครับ
ไม่น่ามีอะไรแล้วก็พรุ่งนี้ก็ได้
ครับจะมีน็อตอยู่หลังเครื่องสี่ตัวนะครับ ตัวนี้หนึ่งตัว ก็ตัวนี้นะครับ
พรุ่งนี้ก็ได้
ตัวนี้ผมถอดน็อตออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันครับ
ติดต่อคุณปัน
นี่คือวงจรของเครื่อง เอ ที สี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวจะทำการตรวจเช็คตัวอุปกรณ์นะครับผม หลักๆที่จะตรวจเช็คก็คือเป็นพวกตัว capacitor ไดโอด แล้วก็ทรานซิสเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมตรวจเช็คก่อนนะครับผม โทนเบานะครับผม เปลี่ยนตัวลำโพงนี้ใหม่นะครับ อันนี้คือเปลี่ยนใหม่ไปแล้วนะครับ นี่ครับตัวนี้ เปลี่ยนใหม่นะครับผม โทนมันเสียงเบานะครับ ทำการตรวจเช็คเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้คือเครื่องสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ การยกหูก็จะมีไฟสถานะสีแดงโชว์นะครับผม ลองโทรเข้าครับ โทรเข้าก็จะมีไฟกระพริบอยู่ที่หัวมุมเครื่องนะครับ ตัวนี้คือเครื่องสามารถใช้งานได้ตามปกติ ตรวจเช็คที่เจอก็คือมีอุปกรณ์เสียอยู่สองตัวนะครับ ก็จะมีไดโอดช็อตหนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้ครับผมที่ทำให้ยกหูแล้วไม่มีสัญญาณนะครับ ตัวไดโอดนี่ช็อตนะครับผม แล้วก็เสียงโทนเบา ผมตรวจเช็คก็คือเจอตัวลำโพงนะครับผม ลำโพงหูฟังนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนใหม่ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม สวัสดีครับ